ครับ
ทั้งลิเกทั้งคอนเสิร์ตไม่ว่างเว้นเลยสำหรับแบงค์ศรราม
ก็เรียกได้ว่ารับหมดทุกงานเลยครับตอนนี้
แบ่งเวลายังไง ยังไงอ่ะช่วงนี้คือ
ก็ งานกลางคืนนะครับเรามีทุกวันอยู่แล้วครับงานลิเกครับแต่ว่าช่วงเช้าตั้งแต่6 โมงเช้าถึง2 ทุ่มเนี่ยเราสามารถที่จะมาทำงานอื่นๆได้
แต่ช่วงนี้เห็นขึ้นเวทีคอนเสิร์ตบ่อยมากนะสำหรับแบงค์ศรราม
เป็นเรียกได้ว่าหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับแล้วก็แบงก์ก็ได้รับโอกาสดีๆเข้ามาเรื่อยๆด้วยแล้วก็รู้สึกสนุกครับชอบเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วใช่ชอบทำงานร่วมกับผู้อื่นแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
มันยากไหมระหว่างการ balance ชีวิตนี่แหละให้ work life balance เนี่ยเพราะว่ามันแบงค์แทบจะไม่มีเวลาเลย
ไม่ยากนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย แบงค์รู้ว่าการทำงานของแบงค์คือความสุขครับเหมือนอย่างว่าเราทำงานหนักใช่ไหมครับเราต้องหาความสุขของเราให้ได้แต่ทีเนี้ยพอการทำงานมันคือความสุขของแบงค์ไปแล้วครับมันก็สามารถที่จะแบบเฮ้ยทำงานไปทำงานแบบหนักๆได้เลยแล้วก็มีความสุขกับการได้ทำงานครับ
คือเอาไม่มีความรู้สึกว่าเหนื่อยวันนี้เหนื่อยไม่อยากจะลุกไม่อยากจะไป
ไม่มีครับไม่มีเพราะว่าแบงค์รู้สึกว่าความรู้สึกแบบนั้นน่ะมันจะทำให้คุณภาพงานของเรามัน drop ในและ energy ของเราอ่ะมันก็จะลดลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ว่าเราพยายามที่จะไม่รู้สึกแบบนั้นนะครับคือเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆแน่นอนครับร่างกายมันอาจจะมี อ่อนล้าเพลียบ้างอะไรเงี้ยถ้าเรานอนน้อยหลายๆวันติดกันแต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายที่มันพักผ่อนน้อยแต่มันก็ไม่ได้ส่งผลกับ energy ในการทำงานเลยครับ
boost energy ยังไงอะ
<laughs> Boost energy ยังไงเหรอครับ ก็ไม่ได้มีวิธี boost energy อะไรนะครับเราแค่ว่าเอ้ยเตรียมใจเตรียมกายให้พร้อมกับการทำงานใหม่ๆวันนี้เราต้องไปทำอะไรและเราจะต้อง ทำออกมาให้ดีได้ยังไงเพราะว่าทุกๆงานนะครับพอเราทำออกไปแล้วหนึ่งเลยคนที่เสพงานเรา เขา FC Bank นะครับถ้างานเราออกมาดีทุกคนก็ happy ทุกคนก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างทุกวันนี้นอนกี่ชั่วโมงอ่ะเพราะว่าดึกกว่าจะเลิกลิเกก็ดึกมากอะนะ
ถามไปด้านนี้ดีกว่าไหม
การก็ได้ก็ยาก
อยากรู้
<laughs> อย่างน้อยสุดเลยนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาก็ 2 ชั่วโมง
เปิดดูด้วยการเหมือนฟุตบอลเลยนะ
2 ชั่วโมงถึงอ่ะมากสุดมากสุดเท่าไหร่
มากสุด ถ้ากลางวันไม่มีงานเลยอย่างล่าสุดเลยก็10 ชั่วโมงครับ
อ๋อก็มี
อ๋อนอนยาวเลย
ใช่แล้วก็พอมาไลฟ์มันก็บอกทุกคนวันนี้แบงค์นอน10 ชั่วโมงเลยนะคือสารภาพให้ทุกคนรู้เลยแล้วก็ทุกคนในด้อมก็บอกว่าอันนี้คือนอนเผื่อวันอื่นด้วยใช่ไหมอะไรเงี้ยก็บอกว่าประมาณนั้นครับ
เวลาขึ้นเวทีมีจังหวะลืมบทร้องมั้ยไม่ร้องลิเกอะไรเงี้ยลืมจะร้องอะไรต่อดีเลย
มีบ้างครับ มีแบบมีเบลอๆบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้บ่อยครับนานๆทีอะไรเงี้ยครับใช่
อาจจะเป็นเพราะว่าเราพักผ่อนน้อยไม่พออะไรอย่างเงี้ย
ก็คงเป็นปัญหาเดียวครับแบบนอนน้อยๆมากๆบางทีแบบสมองมันอื้อหรือง่วงอะไรเงี้ยครับแต่ก็พยายามไม่ให้หลุด พยายาม
ตอนนี้เราก็ดูแลจัดการวงคนเดียวเลย
รับภาระทั้งหมด
คือแบงค์มีพี่สาวมีคุณแม่แล้วก็มีพี่เขยช่วยดูในหลาย ๆ ด้านครับ อย่างคุณแม่ดวงแก้วเนี่ยก็จะดูในเรื่องของรายได้บัญชีของคณะนะครับ การลงทุนต่างๆ พี่สาวพี่เขยก็จะดูแลในส่วนของบุคลากร คอนวอย เด็กเวทีเครื่องเสียงครับ ส่วนของแบงค์เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของผลงานด้านหน้าเวทีครับ
กี่ชีวิตตอนนี้ที่ต้องดูแลทีมงานทั้งหมด
ร่วมร้อยนะครับ ร่วมร้อยครับ สมาชิกในทีมงานก็ร่วมร้อย แล้วก็ยังไม่ได้รวมแต่ละครอบครัวนะครับ ว่ามีอีกกี่ชีวิตอะไรเงี้ย
สรุปค่าใช้จ่ายพี่หน่อยเวลา แต่ละเดือนเนี่ยโหกี่เท่าไหร่
อ๋อ
ยอดงบค่าใช้จ่าย
คือ
ตีเป็นตัวเลขคร่าวๆที่เลขต่อดาว
เป็นค่าใช้จ่ายครอบครัวของแบงค์เหรอครับหรือว่า
ของทั้งวงนะคณะที่แบงค์ต้องรับผิดชอบอยู่
ทั้งวงใช่ไหมครับ คืนนึงเนี่ย ค่าใช้จ่ายก็6 หลัก
6 ล้าน6 หลัก
ต่อคืน
6 หลัก
หกหลัก
หกหลักต่อคืน
แสน
ต่อคืนครับ เพราะว่าการจ่ายค่าแรงเนาะค่าแรงอะไรเงี้ยเราให้แบบว่า เราให้ตามความเหมาะสม
เดือนปีเดือนหนึ่งอย่างละ
นะครับตามที่คุณพ่อให้มาตลอดอะไรเงี้ยครับ ก็ นี่แหละครับ
ล้านแสน
เราไม่ได้เอาเปรียบลูกน้อง
อืม
ใช่ ถ้าเราเอาเปรียบป่านนี้แบงค์น่าจะรวยมากๆไปแล้ว <laughs> ก็คงจะมีเงินเยอะไปแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ทำงาน
อืม
ชนิดที่ว่าเฮ้ยเราก็สร้างครอบครัวไปด้วยกันครับ เราสบายลูกน้องก็ต้องสบาย เราไม่เอาเปรียบทีมงานอยู่แล้ว
อุ้ยหลักๆก็เดือนตกเดือนเกือบ3-4
เพราะเราลำบากมาด้วย
ล้านเลยนะสำหรับค่าใช้จ่ายอย่างเดียว
ใช่ครับ
มันหนักเกินไปไหมสำหรับแบงค์ศรรามต้องหาเงินขนาด
มันหนักเกินไปไหม อืม ไม่ได้รู้สึกว่า มันหนักเกินไปไหมเพราะว่า รายจ่ายแล้วก็ภาระแต่ละครอบครัวก็ไม่เท่ากันนะครับ แต่แบงก์ก็เชื่อว่าทุกๆครอบครัวมันก็มี ค่าใช้จ่ายที่พอสมควรหมายถึงว่าทุกคนก็อยากจะมีรถอยากจะมีบ้าน อยากจะมี ฐานะที่ดี เลี้ยงดูครอบครัวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ แบงค์รู้สึกว่า เต็มที่กับการทำงานนะครับคือไม่เคยโฟกัสว่าเฮ้ย แต่ละเดือนมันต้องเท่านี้เลยนะ เราจะต้องหาให้ได้เท่านี้ไม่เคยไปโฟกัสตรงนี้
ให้ได้เท่านี้อะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้น
แต่รู้แค่ว่าแต่ละคืนเราจะต้องเล่นให้มันดี เราจะต้องทำให้มันดี แล้วก็จะมีงานเข้ามาให้เราทำต่อเอง
แต่เหมือนเรากดดันไม่เหมือนเราเป็นเสาหลักเลยถ้าเกิดว่าคณะลิเกศรรามนะพี่มันวันไหนไม่มีศรรามขึ้นแสดงเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาอะไรเงี้ย
อันนี้ก็จริง <laughs> อันนี้ก็จริงครับ ก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีแหละครับ และหลายคนก็เป็นห่วงในเรื่องของการพักผ่อนทำงานหนักเกินไปอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าแบงค์แบบล้มไปคนนึงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะกระทบในหลาย ๆ ด้าน แต่เราก็แบงค์ก็รู้ตัวนะครับ รู้ตัวก็เลยแบบ ตอนนี้ก็ต้องมาโฟกัสสุขภาพ ถ้ามีเวลาว่างก็ต้องนอนดื่มน้ำเยอะๆ ถ้ารู้สึกไม่สบายอะไรเงี้ยก็ต้องรีบไปหาหมอ รีบไปตรวจรีบไป
อืม
รับยาอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องใส่ใจมากขึ้น เพราะว่า
ครับ
ในขณะที่อายุเรามากขึ้นนะเขาเรียกว่าเราเริ่มโตเป็นหนุ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เออหนุ่มมาก
พี่ทำไมหัวเราะอย่างเงี้ยนะครับ
เออ ดีหนุ่ม
หนุ่มมาก
เราเป็นหนุ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ทำงานหนักขึ้นไปด้วย
เออ
อืม
ทำงานหนักมากขึ้นอายุก็เพิ่มมากขึ้นร่างกายมันก็อาจจะแบบ ถดถอยลงนะครับแต่เรายังอยากทำงานอยู่แล้วก็ยังมีโกมีเป้าหมายอีกหลายเป้าหมายเลยใช่ครับมันมีความฝันอีกเยอะที่อยากจะทำให้สำเร็จ
ศรรามจะมีโอกาสมีครอบครัวของตัวเองไหมฮะ
ตอนนี้เลี้ยงหลานไปก่อนแล้วกันครับ
เอาจริงๆถามนี่จะแต่งงานไหมศรรามมีโอกาสจะแต่งงานไหม
โอ้วันนี้บอกไม่ได้เลยครับมันเป็นเรื่องของอนาคตที่เราไม่ได้มีเป้าหมายอ่ะไม่ได้มีเป้าหมายอนาคตมันก็ไม่แน่นอนเนาะแต่ที่สำคัญตอนนี้เลยอ่ะที่เราต้องโฟกัสคือเรื่องของการทำงานและก็ครอบครัวของแบงค์อะไรเงี้ยถ้าเราไม่มีครอบครัวสุดท้ายแล้วสมบัติต่างๆที่เราสร้างมาก็เป็นของลูกหลาน
อืม อืม
อืม
เป็นของหลานชายอยู่แล้ว
แฟนแฟนเขาห่วงไหมแฟนคลับแฟนลิเกของศรรามนี่หู
แม่ยงแม่ยก
เออแม่ยกก็ห่วงแม่ยกแต่ใจห่วงนะไม่อยากให้แต่งอะไรเงี้ย
นี่ไง
แฟนคลับห่วงไหมเขาห่วงอ่ะก็ทั้งห่วงแล้วก็ห่วงแหละครับแต่ว่าแบงก์ก็บอกอยู่ว่าไม่ต้องห่วงครับไงศรรามก็ยังเป็นสมบัติของด้อมแบบนี้ไปเรื่อย
ห่วง ครับ เฮ้ย
เอาไปหนึ่งพวง
เอา อันนี้คิวงานคิวอันแน่คิวงานแน่นไปถึง
เอาไปหนึ่งพวง
ยาวถึงเมื่อไหร่ตอนนี้ที่แบบ
ๆโอ้คิวงานตอนนี้มีไปถึงปี71แล้วครับ
โอ้
ที่แบบจองข้ามปีไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ
ยาวถึง71เลยเหรอ
สาม
โอ้โห
3 ปี
หกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามปี
โอ้โห
ก็มีไปเรื่อยๆครับเพราะว่าแต่ละวัดนะครับเขาก็จะเป็นงานประจำปีนะพอเราแสดงปุ๊บเขาก็จะ
อืม
จองต่อเลยอาจจะจองปีหน้าหรือจอง2ปีล่วงหน้าเลยนะครับและบางงานก็อยากจะได้วันที่อยากได้แต่ว่า
อ่า
อาจจะต้องรอปี72เนี้ยเขาก็ทำสัญญารอปี72
โอ้ยาวเลย
มีแทรกบ้างไหมแทรก
เออมีคิวแทรกได้ไหมคิวแทรกได้ไหม
รับได้ไหมรับแบงค์รับ
คิวแทรกจริงๆก็มีครับอาจจะต้องรองานไหนที่อุบิเหตุมีการเลื่อนงานหรือมีการ cancel เงี้ยครับ ใช่
แต่ถ้าอยู่ๆพี่จะเดินไปจ้างศรรามปุ๊บ
ต้องดูว่า
สักงานหนึ่ง
พี่อยากจะได้วันไหน
อ่า
ถ้ามีวันในใจเปอร์เซ็นต์ที่จะได้มันน่าจะยากนิดนึง
อ่า
แต่ว่าปุ๊บปับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ได้น้องว่างเมื่อไหร่เอาตอนนั้นเลย
อ๋อเอมีโอกาสได้
แต่ว่าถูกหวยเลยอะไรเนี้ยแล้วก็ปุ๊บ
เมื่อไหร่ครับ
ไม่ พี่จ้าง
แล้วเดี๋ยวพี่จะถูกหวยเมื่อไหร่
เดี๋ยวพี่จ้างงานแซยิดคนนี้
ใจเย็นอ่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอเค
น่าจะอีกหลายปีนะครับกว่าจะไป
เอ อนี่ศรรามจะเก่งมาก
โอเคโอ
ไอ้ลูกแม่
โอเค
เค
ลูกเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณคร
อีกหลายปีเลยัอีกครึ่งปี
บ
อีกหลายปี
งวดนี้แหละ หาคิวให้พี่ด้วยนะ
พูดว่างวดนี้กี่รอบแล้ว
อ่ะเรียบร้อย
ครับ
พี่แบงค์ค่ะ
ครับ
ยัง ก่อน เสร็จยังแบงค์แท็กคนนี้ได้ลูกโอเคโอเคเยี่ยมเก่งมากคนนี้ก็ลูกหนึ่งก็เดี๋ยว
ครับ
ตั้งโอเคขอบคุณค่ะ
มั่งนอนมั่งตะแคง
โอเค
ขอตรงนี้เลยครับนี่
มั่ง
ได้เลยครับ ได้ครับ
เปลี่ยนท่าหน่อยครับเปลี่ยน
เดี๋ยวบอก
ขอบคุณครับ
มาศรรามน้ำเพชรลูก
โอ้โหเต็มยศมาก
เต็มรถมากบอกแล้ว
อ่ะกล้องกลางวิดีโอด้วยเอาไป
อีกทีค่ะ คนอู่หลอกไปหน่อยค่ะ เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
พี่แบงค์กล้องนี้หน่อยไหม 1 2 3โอเคครับ
ครับผม
แบงค์กลาง วิดีโอ daradaily ด้วยไม่ได้เลย
โอเค พอเรียบร้อยไป
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเจอกัน